งานเข้าแล้วครับตอนนี้ไทยปะทะกันเองครับอินฟินกับเฟสแคนนะครับตอนนี้กำลังปาระเบิดกันไปปาระเบิดกันมาครับแล้วก็ควันเต็มห้องครับตอนนี้แล้วก็ใส่กันแล้วครับใครจะอยู่ใครจะไปครับเนี่ยไทยแลนด์ชลบุรีครับเจอกับบิ๊กเกตอนครับผู้ที่นำเป็นอันดับหนึ่งณเวลานี้แล้วมีดีกรีเป็นระดับแชมป์โลกด้วยครับไทยโดนหนึ่งยิงน็อกไปหนึ่งน็อกไปสองจะน็อกสามหรือเปล่าหรือไทยจะได้ครับไปลุ้นกันครับโอ้โหเกมนี้ครับขอบอกว่าเดือดจัดๆเลยนะครับไทยยิงกันเองด้วยนะครับแล้วก็ชลบุรีนะครับไทยแลนด์ครับไปเจอกับทีมอันดับหนึ่งครับนี่ครับบิ๊กเกตอนเลดเอเลี่ยนครับนำอยู่อันดับหนึ่งณตอนนี้ครับแล้วมีดีกรีเป็นระดับแชมป์โลกเก่าด้วยนะครับแล้วนี่ครับอันดับหนึ่งถึงแปดครับทีมไทยไม่ติดเลยนะครับทีมไทยมาอยู่หน้าสองหมดเลยครับตั้งแต่อันดับที่เก้าถึงสิบหกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับแวมไพร์อันดับที่เก้าชลบุรีอันดับสิบเอ็ดนะครับอินฟินิตี้นะครับอันดับสิบสองและเฟสแคนอันดับสิบสี่ครับอ่ะเอาใจช่วยไทยแลนด์นะครับว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันเลยครับ
เฮ้ยเอาเรียบ
เอ้ยคาโปนคาโปนออกไหม
ออกมา
แล้ววนกลับอู้เมื่อกี้โดนไปหนึ่งนัดแล้วลากตามมาเข้าหัวอีกหนึ่งครับเมื่อกี้นี่
ขาดแค่สองเม็ด
ชักแม็กชักแม็กแล้วสเปรย์ตามมาอีกหนึ่งสุดท้าย
ขาดเม็ดเดียว ได้ไหม
หลุมซิ่งวัดทิ้งโค้งไม่ไหวแล้วฮะโอ้ยนี่ครับ
ได้ สองกระบอกครับผม damage ส่วนใหญ่มาจากคาโปนและ first blood แรกนาทีที่แปดครับ เป็นบี
โอ้โห
เอ็น เอาแล้วครับ ร้อนแรงต่อเนื่องครับผม บี เอ็น จากเกมที่แล้วที่ให้ไก่มา
นี่ครับไซเลนก็ first blood ผู้ชมฮะ
โอ้ได้ว่าครับ move มาสี่ครบครบครับผมโอ้โหติดกันมากพี่เดียวนะโจแล้วไซเลนครับเป็นน็อกดาวน์จากการโดนยิงรถระเบิดครับ
แฮปปี้ครับอ้าวแล้วโทนี่เคครับไปเก็บสไลด์ออกเกมไป
น่าจะเป็น damage จากเฟสแคนเลยครับแบบนี้
บีจาบอกทิมเลยละกัน
โอ้โหใจเย็นๆนะครับ วงดีดบน
ไอ้เซ่
หรือเปล่าแบบนี้
เหลือเชื่อ แล้วแอปปี้ผู้ชมครับไปใส่ทางฝั่งแฟรงกี้จาก ดี เอ็กซ์ ครับผู้ชมฮะ
เอาจนได้
เฮ้ยแต่เพิ่งมายิงตรงนี้โอ้
โอ้โห
โหเหลือเชื่อครับอะไรวะเนี่ยเพื่อนถามจริง
กระสุนหมด เอาจริงเพื่อนชุบไม่ได้นะน็อกดาวน์บนนั้น
อยู่ อยู่นิ่งๆเมื่อกี้ไม่ยอมยิงนะ
อืม เฮ้ยหรือว่าวงดีดเข้าเอลโพโซ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้กรีดครับคาซา
วงดีดขวาแบบนี้เลยเหรอครับ
คุณว่าเมื่อกี้จีดีช็อกป่ะ
ช็อก
<laughs>
วงดีสุดเกินนะผู้ชมมาแล้วกลายเป็นแวมไพร์หวานหวานเลยครับแล้วแฟรงกี้โดนเก็บไปเกมโดยเพนบูรูครับ
โอ้ขวาอย่างงี้ แล้ว แน่เดี๋ยวดูรถระเบิดครับบอลลูนไฟหายไปหนึ่งเหมือนกันครับจังหวะน็อกตรงนี้มาเดี๋ยวบอลใส่ครับจอดรถโคมนอกบ้านตรงนี้อยู่แล้วแน่ขับไม่เข้าในจังหวะแล้วครับป๊อปป๊อปป๊อปจังหวะรถยัดเข้ายังได้อยู่แต่มันช้าไปหน่อยไม่เกือบเหมือนกันตรงนี้นะโอ้
ขับมาแล้วนี่ไฟใหญ่หรือเปล่าครับซีเคต
โห
คิดไฟเอ็มเอ็กซ์สเปย์เปิดน้องได้ก่อนฟอลโล่ตามมาตัวหลังก็จะล่วงกับตัวเองเกือบล่วงแล้วแอปปี้ตามไปจากคิดไฟเอ็มเอ็กซ์แล้วอีปุยน้องระเบิดรถไปเหลือแค่คนเดียวที่ยืนอยู่ข้างหลังเป็นพิมบูรูครับ
แม่ หาย โอ้โหคิดไฟก็จะเนตเช็คตัวหลังหลังห้องน้ำตรงนี้แล้วเพื่อนเขามาช่วยกับจัมเปอร์นั่นขวาแล้วหมดเลยโดยรวบตรงนี้ครับเรียบร้อยทีมแรกที่ออกไปครับโอ้โฟไรวอลจังหวะขับผ่านซีมซีเกียรติกับคุณเฟรมผู้ชมแล้วด้านหลังมาอีกหนึ่งกับบีเอ็น
แล้วหายสี่เลยเมื่อสักครู่นี้
ไวแคท ไวแคททิมมาหลังสโมก
มาเคมเหรอ มาเคมเหรอ
ผ่านดีกว่านี่ฮะแล้วยิงไล่
คิดไฟสเปสเปมาสเปมา damage ไม่มี
เลือกไม่ปั๊มแล้วรถสะบัด
โอ้ damage ไม่ติดเลยครับเมื่อสักครู่นี้เข้าตัวรถส่วนใหญ่กันแล้วไวแคทโดนยิงต่อรถก็มันระเบิดลงจากรถมามีเพื่อนค้ำให้กาวให้ครับทีมซีเคท
โอ้คิดไฟท่านเก่าจริงนะ
อืมไม่ปั๊มเลือด
เลือดเลือดไม่ปั๊มครับปั๊มไม่ทันแล้วตัดภาพมาล็อกตรงนี้ทางฝั่งตัวแม่ถอย หลังวงครับดูครับซูโนอาร์สมุมนี้กันด้านบนครับขับไปเพื่อนได้ไหมไม่ได้แล้วด้านล่างครับไวแคทจะโดนลุมสามแน่นอน
เรียบ
แล้วขับอาทิตย์เรียบร้อยเป็นจัมเปอร์ครับซัดไวแคทหงายเช็ดดาวตรงนี้ไป
เหลือแค่คนเดียวครับผมแล้ววงดีดเฟสที่สี่ไปที่ไหนเรายังไม่เห็นแต่ที่แน่ๆหลุดจากตรงนี้ไปแล้วครับผมซุนโนนี่หนีไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ทีมที่เขตได้มาห้า kill แล้วมีผู้เล่นครบสี่คนด้วยครับผมหนึ่ง kill มาจากทางด้าน บี เอ็น และสี่ kill มาจากโฟร์ไรวอลครับผมทีมทีเขตเดินต่อมาข้างหน้า
แม่แล้วหลอด
วาย จีมาครับไวแล้วแม้ทอยล่วงไหมล่วงเลยครับผม
ล่วงครับ โอ้โห
ชาเมียวครับหรือว่าชามาโยครับ
แม่ถอยมาตัดภาพมาเรียบไอช็อตขึ้นมาเล่นทางข้างสูงมุมนี้ก็นั่งขวาไปวันเซครับ
โดนล้อมแล้ว
สายมีทาเมียวกับทางฝั่งตัวหลอดอยู่เหมือนกันแล้วดูเน็ตข้ามมา แม่ไอช็อตจะหลบได้แล้วเอเคจากมุมสูงกว่าลาเป็นคอครับไปเปิดน็อกเรบิดได้หรือเปล่าใช่ละฮะผู้ชมฮะ
โอ้โหไอช็อตนี่เสียเปรียบนะโดนสองทางแต่ว่าวันเซกต้องระวังให้ดีว่าไอช็อตวิ่งมาเคไหมวิ่งมาขับไหมวันเซกขับรถขึ้นมาฉีกเล่นมุมต่ำอีกมุมหนึ่ง
ต้อง ลงต่ำกว่าเดิมครับวันเสกวันเสกจอดตีนขาวจะขึ้นไปเล่นหรือเปล่าไอช็อตยังโอ้โหบอกโคม่าจัดจัดแล้วสเปรย์ครับจากไอช็อตโอ้โหสุดท้ายโดนสวนไปตามเมียว เฮดช็อตไปได้ผู้ชมครับ
เอาเลยครับตอนนี้ซีเคทยืนอยู่สองคนเท่านั้นครับผมเนื่องจากไอช็อตน็อกดาวน์ไปคิดไฟเม็กดมบูโซนอยู่ข้างนอกกับจัมเปอร์แบบนี้เสียหายแน่นอนครับทีมซีเคทเพราะว่า วาย จี ก็ไม่เข้าด้วยครับ
โอ้แล้ว
โอ้จะปิดให้ได้เลยแล้วบูโซนบีบมาแล้ว
แล้วเนตข้ามมาทางฝั่งตัวฟุกเทครับไปเก็บเรบิสเกมไป โอ้แล้วดูครับทาเมียวขึ้นรถครับขับหนีดีกว่าแล้วจังหวะรถมันออกตัวช้านิดนึงครับทาเมียวเกือบเหมือนกันแล้วลอกันครับไปเปิดน็อกกอไผ่ได้เหมือนกันนะบ๊อบครับไปน็อกไรเส้นได้
เอาละครับลายเดียวกันอีกแล้วครับ BTR กับ เอ็ม เอส ชลบุรีอินฟินปะทะใหญ่กับเฟสแคร์ระเบิดลูกนี้โลกแกนหายไปครึ่งหลอดกอไผ่ยังน็อกดาวอยู่แต่ยังสามารถชุบขึ้นมาได้จาก เอ็ม อาร์ ไฟ วินทอร์เลสเดินคู่มาสองแอตแทกเกอร์โดนเคาะหลังมาครับผมนูซี่จากด้านหลังไม่ได้เป็น เอ พี จี แล้ววันเซกออกจากเกมโดยคาซานซูซูครับผมไอช็อตไหลตายไปแล้วครับผมเป็นศพของ วาย จี ตรงนี้ระเบิดมาโลแกนโดนเคาะมานอนไม่ได้วิ่งหนีอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วชาเมียโดนเก็บออกจากเกมเอ้าแล้วเพื่อนไปยิงเฉยเหลือเชื่อ
หน้าบ้าน แล้วมุมนี้เนี่ยครับก็จันนี่มาติดหน้าต่างอย่างนี้มุมซ้ายนูซี่อย่างวันก็ขวามาแล้ว แม่จังหวะมันยังไปดันไม่สุดครับมีเนตดักเป็นพักๆผู้ชมทางมุมนี้
วงเขาดีกลับมาทางซ้ายครับพี่ดิวท่านผู้ชมฮะมันตินูยูยังติดอยู่และทีมสามโดนเปิดน็อกจากซักซี่เทกันไปแต่ว่า บี ที อาร์ เนี่ยจะขึ้นมาได้แล้วครับผมมุมด้านขวาล่างครับผม บี ที อาร์ แล้วเรียบร้อยเลยกิไฟเมกเป็นศพของเอ็กซิสโวกี้ double kill ส่งทีมทีเกตจบสิบห้าครับ
โอ้โหจังหวะโดนลวดตัดภาพมาคู่นี้ก็ยังไม่จบแม่สงครามเวทแล้วโยนข้ามกำแพงมายังหามุมไปไปไม่เจอแล้วก็ไผ่เนตคอร์สข้ามตรงนี้มาแล้วซักซี่ครับไปทางทีมสามได้หนึ่งรอบเหมือนกัน
โอ้ยังไฟยื้อกันอยู่ครับ บี ที อาร์ กับ เอ็ม เอส ชลบุรีผมขวาล่างนั่นเองครับยังไม่แน่ใจว่าเป็นศพหรือว่าโลแกนระเบิดลงเท้าก็ไผ่น้องที่สองโทนี่เคตามมาจากนูซี่ครับผมโอเนตคู่เลยคิวฟีที่ขึ้นมาวินเนเลสเดินซัดมาแต่ว่าติดสโมกอยู่ครับ
แล้วนี่ไง โอ้โหก็ยังดันไม่สุดแล้วดูจังหวะนี้นูซี่เดินคู่กับโลแกนนี้โดนออกมาด้านซ้ายมีสองแล้วหมุนมาสโมกหายคู่ครับโอ้โหต้องชมนูซี่จริงๆครับ
โอกาเดินมาก
จังหวะคอร์ส
และเหลือกอไผ่กับเอ็มไฟกอไผ่ต้องปั๊มเลือดขึ้นมาแต่ว่าจังหวะนี้ปั๊มไม่ทันต้องหลบมาอีกฝั่งหนึ่งก่อนเอ็มไฟตัวพลิกเกมตัวพลิกเกมกอไผ่เลื่อนไม่เต็มโดนสเปรย์ยัดมากอไผ่เจ็บหนักไม่มีมุมยิงกอไผ่กอไผ่แค่สองวินาทีขึ้นมาได้แล้วข้างหลังเข้ามาวิทยาโดนเปิดนอกจากทีสามแล้วตัดภาพมาตรงนี้ก่อนแยสเปอร์ส่งลิควิดออกจากเกมไปโอ้ยหลายไฟเกินครับผมท่านผู้ชมมาแล้วนูซี่โดนเก็บมายังไม่ได้เมล่ามาตามตามตีเสมอไม่ได้ครับผมเหลือกอไผ่คนเดียวเฟสแค่เหลือเชื่อบาทมันเกินไป มันยกล่อง
แล้วรอจังหวะดูโลแกนสเปนมาเรื่องของหน้าบ้านออกเข้าสมองเนี่ยแล้วจบ
แล้วโอ้ย ยิง ได้ไหมเรียบร้อยเฟสแคนจบสิบสี่ทางด้านหนึ่งครับผม BTR กับ เอ็ม เอส ซี ยังไม่จบไม่สิ้นครับ
โอ้โหเป็นปอนไซครับซัดลักซี่ออกเกมไปแล้วจังหวะนี้เข้ามาร่วมตรงนี้ผู้ชมฮะสามคนตรงนี้ด้านล่างสเปย์หายหนึ่งหายสองหายสามไม่ยังไม่หายแล้วหมดยังหมด
เหลือเชื่อ เกือบไป เอ็มเอส
โอ้โห
ซี ผมถามจริงเถอะ
จังหวะมาสี่ครับแม่เกือบกลับไปรอสองที่ล็อบบี้จังหวะยังดีครับไม่เทรดทัน
โอ้แล้วเกมนี้ ที เอส ครับผมทีม ซีเคทคิดไว้เอ็มเอ็กขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในการทำ
โอ้
damage และวง
แล้ววงไม่มีใครเลยใกล้เป็น
ไม่มีใครเลยนอกจากเงิน
ด็อกมา ฮะเนี้ยเธอชอบไหมนะอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอ
วงเขาเล่น้ลินนะวงอ่ะ
โอ้สุดจัดจะตัดภาพมาอีวเข้าไปจองที่กันเลยละกันตรงนี้พี่ชมฮะเลสเฟสติดรถนะดูตรงนี้มาชอปเปอร์ ชอปเปอร์สโมกข้ามอู้แล้วรถไม่มีใช้พี่ชมฮะ แม่งติดไฟแนนซ์อยู่
ไม่ใช่ ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ตัดภาพมา
อ้าวแล้วรวบเลยครับ
โอ้ชนหายหมดโดดลงรถแตกหนึ่งเรียบร้อย
หุ้ย อะ
วายจีอันดับที่สอง
อะไรเฮ้ย มั่วซั่วไปหมดตัดภาพมา
มีสองคิวโอ้กัดลิ้นตัวเองเลยผม
อะไรวะเฮ้ย
อันนี้
เอซิส อ้าวโหแล้วดีครับ วี เอ็น จบสิบเอ็ดมีหนึ่งคิว
ออกกันรัวๆเลยเฟสที่ห้าท่านผู้ชม
งงว่ะเอาจริงแม่เป็นแดมรู้ครับได้ทางฝั่งตัวมิก้าไปแล้วทางฝั่งตัว ดัสกอร์ครับได้ทางฝั่งตัวซูนวัตเอาเกมไปเหมือนกัน
ไม่ไม่ ได้ก้อนได้ก้อน
อ่าทันที
เราเป็นกองรถระเบิดออกจากเกมไปแล้วโอ้แล้วดูฮัสโตนมีน้ำแข็งเฮจะใส่โอนิกน็อกไป
แม่แต่ก่อนนะ
อินฟินนะเสียหายมากเลยตอนปะทะกับเฟสแคนแต่ยังดีครับผมที่ได้คิวมาครับอีกก็นีสปอร์ตมาชาร์จอีโวรีบอลแล้วเป็นฟุกเทียโดนน็อกดาวน์จากซีโร่ เอ พี จี ครับผมโอ้ระเบิดมาลูกนี้ยังติดกองฟางยาวแปดเมตรอยู่
ครับ อุ้ยแล้วไงมันกองไฟ
นั่นมันกองไฟเฉียบ
พาราจินครับปั๊มยาอยู่หลังกำแพงแล้วโดนจังหวะโดดข้ามมาเป็นทางฝั่งตัวซีโร่ครับเก็บฟูรี่ออกเกมไปแล้วปอนไซครับไปได้พาราจินน็อกมาเหมือนกันแล้วแดมรูทครับไปน็อกเชฟจากแวมไพร์ได้แล้วเซโร่ชัมเซฟออกเกมไป
ใช่ผมเข้ามาแล้วเป็นทีมสามตัดเลสเฟสน็อกไปครับผมกอทันนี่ส่งคิวบีน็อกอีกหนึ่งครับผมแล้วดาร์คเฮชอใส่มิก้าชูนวลศรีน็อกดาวน์ลงไปกอทันนี่โดนน็อกดาวน์จากซานายและซาต้าเก็บตัวเราจากเกมแวมไพร์อันดับที่สิบมีหนึ่งคิวสองเกมอีกแล้วครับแวมไพร์สองเกมติดเลย
อุ้ย แม่ แม่พูดตัดภาพมาทางฝั่งตัวเคฟครับต้องออกจากมุมนี้มาแล้วดูด้านหน้าเพื่อนครับเลสเฟสต้องน็อกอยู่เหมือนกันแล้วดู ทูอีออกช้าเอฟซีจะยิงฟรีหรือเปล่าจังหวะออกจากบ้านตรงนี้มาแล้วดูออกรถมาแล้วทางฝั่งพาราจินไปแล้วครับแล้วรีเซิร์คห้อยหลังรีเซิร์คห้อยอยู่ตรงนี้ทางฝั่งตัวดักครับน็อกวงหายอีกหนึ่งเหมือนกันครับ
ฟรี
แล้วสเปรย์ฟรีแม่กดไม่ลงครับบรรจงไม่พอ
ขาดเม็ดเดียวแต่ว่าตัวนี้ออกมาฮิปไฟดีกว่าเยอะครับรีเซิร์กช็อตแรกหน้าฮิปไฟครับคิดในใจแล้วเปิดประตูมา
อุ้ยพี่ไฟ อะไรวะเนี่ย แล้วตรงนี้ ปีไฟอยู่แล้วยิบ
แล้ว โอ้โหรีเซิร์ก
ไฟ ดับเบิลยิบไฟ โอ้โห
โอ้ซี่ระยะนี้มันน่ากลัวจริงๆนะพี่เดียวท่านผู้ชม
จากวันแรกไปฮิปไฟครับซูมทำไม
แล้วสโมโปะอยู่กลายเป็นว่าอีโวเนี่ยจะได้เปรียบแล้วครับเนื่องจากทิ้งตัวเดียวไว้แต่สร้างความเสียหายให้สองคนครับผมแม่คิวฟีดเพิ่งขึ้นแดมรู้ตัดโอนิกได้ครับผมแล้วนูซี่ไหลตายไปอินฟินยังอยู่หรือไปแล้ว
รีเซิร์ฟปรับยาอยู่ มาลาจิน แล้วเรียบร้อยครับทางฝั่งตัว ทู อี แม่ไปเจอนางฝั่งตัวรีเซิร์ชคนเดียวนี่ครับเก็บสามไปผู้ชมฮะ
ใช่อู่ข้างบน จี ดี หวานเจี๊ยบได้สี่คนครบ control ไปแล้วครับ
ครับผม
ซีโดนเคาะมาเอาแจ็คเปอร์เจ็บหนักต้องหลบมาทีสามยังไงครับผมมุมสูงแจ็คเปอร์นอนได้
แม่ เราต้องสโมกเพิ่มครับด้านหน้ามันยิงหนักจริงๆนะทางฝั่งตัวเดบัตครับไปได้มีล่าออกเกมไปแล้วแดมดูได้เอ็กซีแล้วมุมนี้ด้านหลังสเปรย์มาแม่กดลงไม่
โอ้แล้วกดฟรี กดไม่ลง
แม่กดไม่ลงรูขออภัยแม่กดลงเฉย
ใช่คิวบีน็อกดาวน์ไปก่อนนะเมื่อสักครู่นี้แล้วสโมกให้เพื่อนปูทางเข้ามาครับผม จี ดี กดหัวอยู่อีโวตปะทะกับ เอ พี ซี แล้ววงดิดหนีทั้งสามทีมด้านขวาล่างครับ
แม่เข้าที่ว่างกลางหัวใจของเธอนี่ตัดมาเนตข้ามจากเรสเฟสลงหลุมไหม ไม่น่าถึงแล้วนี้ฮะ
แต่มุมนี้บังคับไฟแล้วครับอีโวตกับทางด้านหน้าแล้วล่ะโอ้ย จี ดี ส่งคนเข้ามาก่อนในวงแบบนี้หวานเจี๊ยบทีมสามโดนเปิดน็อกไปก่อนจากเรดเฟสครับ
โอ้โห
โอ้ยทางนี้เข้ายังไง
แล้วเอ็ม เอส ซีโดนลุมตรงนี้จากฝั่งตัวบูมซับไปรับปอนไซด์ได้แล้วเป็นไฟได้จากเดย์บอร์ดครับล็อกก็ทันนี่ไปเหมือนกัน
ใช่ครับผมโอ้งานเข้าเลยครับ เอ ซี เข้ายากครับ โมต้องหนาพออุย จี ดี หวานเจี๊ยบเลยเข้ามาอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยทีมเดียวสเปมาเอฟสองสี่เก้า
โอ้ยรถกดหนัก ของทเวนตี้ครับแล้วลากตามรถไม่ทันแล้วตอนนี้ คูณสี่นะเอาจัด
อืม ทางซ้ายอินฟินยังรอดมาได้แล้วอู้ damage ขึ้นมาใส่ เอ็ม เอส ซี รัวๆเลย กดขึ้นโอ้โหโดนกดยับๆครับ เอ็ม เอส ซี แล้วแดงรูทไปโดนเปิดน็อกจากบูมบูมยิงมั่วเลยนะครับตอนนี้ จี ดี แล้วระเบิดมาตรงเท้าเลยครับหายสอง โอ้โห
เหลือเชื่อจากครับแม่ที่เป็นร้านเอเคอร์อันนี้แล้วจั่วหายสองหายคู่แล้วลูกเดียวจากเลสเฟสครับเก็บออกไปตรงนี้
แต่ว่าไปก่อนครับสำหรับทางด้านเอซิสครับผมและชาวโดนน็อกจากเรดเฟสบูโซนจุ่มมา เอ พี จี ยังจุ่มอยู่จุ่มยาวๆแล้วใครต้องออกก่อน เอ็ม เอส ซี ต้องออกก่อนแล้วโดนสเปรย์มาแจ๊สเปอร์รอดยากข้างบนล่างเลยอีวอตไหลมาเอ
แล้วแม
พี จี ปั๊มทีหนึ่งต้องยิงต้องยิงมาแล้วยิงหนึ่งยิงสองได้หมดแต่
่
เอ็ม เอส ซี ไปก่อนอันดับที่หกครับผมจังหวะนี้ อีวอตเหลือคนเดียว
โอ้โหเป็นไมโครบอยซิกซ์นะแหมไม่ไหวแล้วเลยทเวนตี้ห้องน้ำ แต่พยายามไฟไล่ตรงนี้มาชมครับยังไม่จบครับนายครับเก็บทางฝั่งของท่านี้เอาเกมไป
ไทยเหลือฟินิมเดียวแล้วระเบิดลูกนี้หยอดมาข้างหน้า
เฮ้ย
มีเนินรับอยู่
โอ้ยนะพี่สวงครับตรงนี้แล้วเดบอร์ดครับซ้ำทันนี้ออกเกมไปทางฝั่งตัว ตาครับได้แดมรูปจากคิกแฟนเหมือนกันแล้วแม่โหโหห้องน้ำหน้าต่างตรงนี้มาแล้วโลแกนโลแกนหนึ่งต่อสองโลแกนไม่ไหวจบอันดับห้าใช่ไหม
ครับผม โอ้โห จี ดี เขาดันสุดจริง control พื้นที่ในวงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
นี่ไง เค เอฟ ไหลไปแล้วครับอีโวรีบอลเหลือแค่สองคนอีกแฟมยังไง
<coughs>
เอ พี จี โดนยัดมาจากอีโวตแล้วข้างหลังเคาะมาจาก จี ดี ขับหลบเข้าห้องน้ำก่อนครับ
ไม่หมด เดบอดย่องย่องมา ดูครับการคนแยกกันสองสองขวาซ้ายเฟรมเอาจริง
ตาตาได้มีละเคิลน็อกดาวน์ไป
แม่แล้วแม่จั่วข้ามตรงนี้มา
ดีขึ้นกดสเปรย์ ว่ายังไงท่านผู้ชมครับ อีกแฟมอยู่ได้วงต่อไปเป็นเรื่องครับ
ครับผม
เอ พี จี น่าจะไม่ไหวแล้วฮะ First Aid
ตาครับบน ผู้วงใหม่ก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะ แม่จิตสองมาแล้วทเวนตี้ครับน้องทางฝั่งเลเฟนไปได้
ไปเข้าจี ดี
แล้วเดบอทครับน็อกแดงรู้จากกิกแฟมมาไมโครบอยครับไปซัดทเวนตี้ออกเกมไปจบอันดับสี่แล้วครับ เอ พี จี แล้วบูมครับไปเก็บได้เฟสออกมานี้เหลือแค่สองทีมเท่านั้นเองผู้ชมครับแล้วเป็น
จีดี
สี่ต่อสี่คุณเฟรมแฟมิลี่เกมนะ
ใช่ครับผมแล้วน็อกอย่างละหนึ่งด้วยครับ จี ดี ได้เปรียบในเรื่อง position มากกว่าครับผมแต่ว่าสองตัวเขาข้างหน้าห้ามน็อกถ้าน็อกคือเรียบร้อยเลย
จริงครับ โอ้ไม่รู้หรือเปล่าว่ากิ๊กแฟมมีบูมห้อยอยู่มุมไกลอย่างเงี้ยแล้วดูถอยกันมาสตาร์สตาร์ถอยไปเกือบเหมือนกันคุณเฟรมโอ้ยเก็บมุมตึกทางตรงนี้ผู้ชมฮะ
ใช่โอ้ออกผ่าพีกมาแล้วเป็นเดบอทเปิดน้องแดมรูทได้สวนกลับมานี้ฟิลไม่น็อกนานี้กิ๊กแฟมมีปัญหาแล้วครับ ได้เปรียบแล้วครับสำหรับทางด้านคอส
ครับผม แม่ตอนนี้ จี ดี ครับได้เปรียบเหมือนกันนะดู ต้องรอจังหวะเท่านั้นตรงนี้ยังไงดี แม่แล้วนี่ยิงหมุนไกลครับย่องเข้ามาครับเดบัต โอ้
โอ้ย
ยแล้ว ทางฝั่งนีซิลครับเป็นน็อกแดนรุดอีกหนึ่งรอบตรงนี้ชมครับ
แล้วสเปย์มาบูมเจ็บมาแล้วก็อีกหนึ่งน็อกไม่ได้น็อกครับผมเป็นเก็บออกจากเกมไปเลยสี่ต่อสามแบบ make sure แล้วน็อกอีกหนึ่ง
เอ้า
สี่ต่อสองนะผู้ชมมิราเคิลน็อกไปขึ้นมาสะบัดใส่บูมบูมเจ็บแต่ว่าบูมยังหลบทันแล้วดูฮะว่าตัวอย่างซาต้าต้องดันมาแล้วต้องดันมาแล้วสเปย์แต่คิวบีไม่น็อกแต่ตัวเองน็อกไปก่อนครับบูมสามสองซาต้าต้องดันแล้วครับจังหวะนี้
แล้วซาต้าเราได้ว่าอยู่มุมขวาล่างยังกดไม่ลงเหมือนกันแล้วดู
ไอตัวไกล
ไปขึ้นมามุมซ้ายหายหนึ่งเหมือนกันตรงนี้ครับเหลือแค่
คนเดียว
ทางฝั่งของตัว
บูมก๊อต
ไหนสะในไม่ไหวแล้วเรียบร้อย
ก๊อตเซน
แม่เป็นเจสิตด็อกมานะ
ใช่ครับผมยังติดน็อกมากครับผม
คุณเวม มาดูแมตช์ ranking ในเกมนี้อันดับหนึ่งเป็นทางฝั่งเจสิตด็อกมาครับมีอยู่สิบ kill ครับอันดับสองเป็นอีวอร์รีบอยครับ อยู่ที่เจ็ด kill ครับอันดับสามเป็นทางฝั่งตัว เอ พี จี ผู้ชมครับมีเจ็ด kill อันดับสี่กิ๊กแฟมมีหนึ่ง kill ครับอันดับห้า พี ตี้มีสี่ kill หก เอฟ ซี มีห้า kill เจ็ดเอซิสมีหก kill แปดเป็นทีมซีเกตมีห้า kill ครับ
แต่ที่เก้าย่างกุ้งครับผมมีสอง kill ครับผมอีกก็ที่สปอร์ตครับแวมไพร์สปอร์ต บี เอ็น มีหนึ่ง kill นะสิบสี่ สิบสองนะสิบสามอย่าง ดี เอ็กซ์ ไม่มี kill ครับสิบสี่ สิบห้าครับผมเฟสแคนและ Forever มีหนึ่ง kill ครับ BTR เกมนี้ออกไปแบบไม่มี kill เลยครับผมทีมแรกที่ออกจากการแข่งขันเนี่ยเป็นทางด้านของ
อืม
Forever นะอ่ะมาดู Eliminate และ damage กันครับกราฟในเกมนี้โอ้โหกดไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง damage เลยนะครับ จี ดี อันดับที่หนึ่งยังคงเป็น BTR อยู่ที่เจ็ดสิบคะแนนครับเพราะว่าเกมที่ออกไปล่าสุดเนี่ยไม่มีคะแนนครับแต่ว่า จี ดี ไล่ขึ้นมาแล้วครับหกสิบห้า หนึ่งไก่ครับผมอยู่รีบอลหกสิบสองคะแนนครับทีมซีเขตมาเลไม่มีไก่หกสิบครับ อ่ามาหน้าสองพี่ดิว
มาดูหน้าที่สองครับแม่ทางฝั่งอันดับเก้าเป็น Infinity สิบเป็น เอ็ม เอส ซี ครับเจ็ด วาย จี สิบสอง Vampire สิบสาม เอ พี จี ครับสิบสี่ ดี เอ็กซ์ ครับสิบห้า เฟสแคร์ สิบหก Geek Fam ครับ
โอ้โห
ก็ยัง
ไม่ห่าง
ต้องบอกว่าหนึ่งเกมอีกเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่
ผู้ชมก็อย่า เพิ่งไปแหมด่วนสรุปกันแบบเริ่มไป blame นู่นนี่นั่นที่บอกว่าทุกคนตรงนี้เต็มที่หมดแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ
เอมิตี้กับอินฟินอ่ะขอแค่สิบห้าคะแนนเนี่ยถึงอันดับที่สองละ
อืม สุดเฉียบ
นะครับผมถ้าอันดับสิบอ่าถ้าสิบคะแนนก็ มีถึง top ห้าเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะ อ่ะขออนุญาตแนะนำตัวให้แล้วกันนะครับ เป็นปอนไซนะครับจากในด้านฝั่งของทีม เอ็ม เอส ชลบุรีนั่นเองนะครับแหม
ครับ
นะครับ วันนี้ เอ็ม เอส ชลบุรียังไม่มาเลย เครื่องยังไม่ติดเลยครับ หรือเกิดอะไรขึ้นครับปอนไซครับ
ครับผม ก็ยัง มีปัญหากันนิดหน่อยครับ ยังไม่ไม่เครื่องไม่ติดครับ
มีปัญหากันนิดหน่อยนะ ครับ เมื่อครู่นี้เกิดอะไรขึ้นครับกับการเข้าวงของเรากับ เอ็ม เอส ชลบุรีครับเหมือนเข้าวงมาแล้วเหมือนจะหาที่เล่นกันไม่ได้ครับ
ก็ ติดปัญหาตรงที่มีของ จี ดี เขาส่งคนมากดบนหัวเราสองคนครับเลยทำให้
ครับ
ทีมเราเล่นเล่นได้ยากมากครับ คือมันจะมีทั้งข้างบนและข้างล่างเลย
อืม ครับ
มันเลยทำให้ ไปต่อได้ยาก ถ้าไม่มี จี ดี ถ้าเราไหลขึ้นข้างบนก็น่าจะไปไปอีกเวนึงครับ
อ๋อ แล้วตอนเข้าวงมานี่เราได้มีแบบคุยกับทีมไหมว่าเฮ้ยเราจะเคลียร์ฝั่งไหนก่อนเพื่อจะได้แบบยึดพื้นที่ตรงนั้นจะได้เล่นได้ครับหรือว่าจริงๆเราไม่สามารถที่จะเล่นได้เลยเพราะโดนกดรัวๆเลยครับ
ก็ ก็คือที่ผมคิดก็คือจะ น่าไปตีข้างบนแต่ว่าถ้าเพื่อนของไอ้ข้างบนเขามีสี่คนแล้วเขาคออะไรเงี้ยซึ่งเป็นไปได้ยากผมก็เลย บอกทีมว่าเราเลือกลงไปไหลไปข้างล่างดีกว่า แต่ก็ลงข้างล่างก็จะเปิดข้างบนอยู่ดี ก็เลยโดน
ครับ
จี ดี เขาป่วนมาเยอะมาก
นี่เลยครับเนี่ยตำแหน่งเขาดีจริงๆสำหรับ
ครับผม
จี ดี ครับมาอยู่ด้านบนนะมันสวยมากนะครับเข้าวงยากเหมือนกันเกมนี้สำหรับ
ใช่ครับ
เอ็ม เอส ชลบุรีครับกว่าจะมาถึงจากเมืองหลักของเราแล้วมาเล่นโซนซ้าย map อย่างนี้จริงๆแล้ว เอ็ม เอส ชลบุรีถนัดวงขวาหรือวงซ้ายมากกว่า
ก็น่าจะเป็นวงขวาพี่เพราะว่า เราลงฝั่งขวา
ครับ
ก็น่าจะทำให้เล่นได้ง่ายกว่า
อืมก็เลยถนัดขวามากกว่านะครับผมการมาซ้ายบางทีมัน
ครับผม
move ไกลๆก็เหนื่อยอยู่นะนะครับผมอ่ะนะเข้าใจกันได้นะนะครับผม
ครับ
เอ็ม เอส ชลบุรีครับยังไงก็ต้องสตาร์ทเครื่องนิดนึงแล้วตอนนี้นะครับผมนะต้องมาแล้วนะครับแต่ว่าคะแนนยังใกล้เคียงกับหน้าแรกอยู่นะเมื่อกี้ผมเห็นหน้าแรกเนี่ยอันดับที่แปดเนี่ยอยู่ที่อ่า ห้าสิบสองคะแนนนะฮะแล้วก็เราเนี่ยรู้สึกจะห้าสิบเอ็ดนะครับผมก็เรียกได้ว่าแต้มเดียวเท่านั้นนะครับก็จะขึ้นกลับไปสู่หน้าแรกเหมือนเดิมแล้วนะครับยังไงก็พยายามเข้าครับไม่ยากไม่ยากนะครับผมสบายๆนะครับอ่ะนะครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยไหมครับ
ครับ
เอ็ม เอส ชลบุรีครับ
ก็ฝากเชียร์พวกเราทีมไทยทั้งห้าทีมนะครับผม
ครับ
จะทำให้เต็มที่ครับผม
อ่านะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณปอนไซด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ